ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Beauty Update ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ ดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจ ประโยคนี้หลายคนคงคุ้นเคยกันใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าถ้าเราจะมองใครสักคนหนึ่งว่าสวยหรือไม่นะคะ ดวงตาก็เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งเลยล่ะค่ะ ถ้าใครที่มีดวงตาที่สดชื่นสดใสนะคะ ก็จะทำให้ความสวยเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะคะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดใครที่มีขอบตาคล้ำนะคะ ก็จะทำให้ความสวยลดลงเยอะเลยล่ะค่ะ ปัญหาขอบตาคล้ำลึกโบเป็นปัญหาที่คนไทยส่วนใหญ่เจอนะคะ แต่ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร และจะมีนวัตกรรมความงามอะไรที่จะขจัดปัญหานี้ได้ไป Make Over กันเลยค่ะ
ปัญหาขอบตาคล้ำนะครับน่าจะเป็นปัญหาที่กวนใจท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับการเกิดขอบตาคล้ำเนี่ยนะครับจริง ๆ แล้วเนี่ยมีหลายสาเหตุนะครับสาเหตุหลักแรกเลยนะครับก็คือบางท่านเนี่ยนะครับมีอาการของโรคภูมิแพ้อยู่มันจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าภาวะขอบตาคล้ำนะครับกับอีกประเภทหนึ่งก็คือการคล้ำที่เกิดขึ้นจากการ ใช้สายตาเป็นเวลานานๆนะครับแล้วขาดการพักผ่อนนะครับวิธีการแก้ปัญหานะครับในการ มีขอบตาคล้ำนะครับโดยทั่วๆไปเนี่ยนะที่เราทำก็คือเราต้องพักสายตานะครับเวลาเราใช้สายตาเป็นระยะเวลานานๆนะครับเช่นการที่เราต้องเพ่งหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็มีการใช้ผ้าเย็นนะครับมาประคบที่บริเวณรอบดวงตานะครับเวลาเราเกิดอาการเหนื่อยล้านะครับแล้วก็หลับตานะครับตรงนี้เนี่ยก็พอที่จะช่วยบรรเทาอาการเหนื่อยล้านะครับแล้วก็ลดอาการคล้ำของขอบตาได้สำหรับนวัตกรรมนะครับที่เข้ามามีส่วนช่วยนะครับในการลดอาการขอบตาคล้ำนะครับหรือว่าช่วยทำให้ตาเราสดชื่นขึ้นนะครับมีโปรแกรมนะครับเรียกว่า iFresh นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการใช้วิตามินบำรุงต่างๆนะครับรวมถึงการใช้เครื่องมือพิเศษนะครับที่ช่วยในการผลักวิตามินนะครับเข้ายังบริเวณรอบดวงตานะครับหรือบริเวณที่มีการหมองคล้ำนะครับก็จะกระจ่างใสขึ้นนะครับสำหรับอีกปัญหาหนึ่งนะครับนอกจากขอบตาคล้ำแล้วบางท่านอาจจะมีปัญหาขอบตาลึกนะครับซึ่งขอบตาลึกเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นโดยแต่กำเนิดส่วนมากนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้นะครับเราก็มีวิธีการช่วยนะครับตรงนี้นะครับเรามีการใช้สาร hyaluronic acid นะครับซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ยนะครับเรามีชื่อเรียกว่าโปรแกรมฟิลเลอร์นะครับเราก็มีการเติมเต็มนะครับเข้าไปยังบริเวณที่ลึกนะครับเพื่อที่จะทำให้ขอบตานะครับดูเต็มขึ้นนะครับแล้วก็ดูสดชื่นขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับหมออยากจะฝากไว้เลยว่าเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับที่เราจะต้องไปให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับได้ทำการประเมินและดูแลนะครับ
ถ้าเรารู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาขอบตาคล้ำเบ้าตาลึกโบ แก้ไขให้ถูกจุดและเหมาะสมนะคะ ก็จะทำให้ดวงตาของเรากลับมาสวยปิ๊งสดชื่นสดใสอ่อนเยาว์ได้อีกครั้งหนึ่งเลยแหละค่ะ เพราะเราเชื่อว่าทุกความสวยเป็นไปได้ และถ้าคุณผู้ชมอยากสวยแบบไม่ตกเทรนด์อย่าลืมติดตามชมช่วง Beauty Update ทุกความสวยเป็นไปได้กับนิติพลค่ะ
สนับสนุนโดย Nitipon คลินิก